ชุดโครงการสามตัวเน้นโคตรวีที่จัดไปให้ในครอบครัวไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับพี่ๆคนไหนที่อยู่ในครอบครัวผมแล้วผมเองต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับส่วนใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้และกำลังมองหานะครับครอบครัวนำเล่นฟุตบอลนะครับใต้ดินที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับปัดขวาไปที่หน้าช่องได้เลยครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะแล้วเรื่องการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัยแน่นอนครับยินดีเอาหน้าตัวเองรับประกันนะครับส่วนวันนี้นะครับแนวทางฟุตบอลหยิบยกมาให้สามคู่สามลีกน่าจัดหนักใส่เต็มวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเราไปที่ฟุตบอลไวกันเลยแล้วกันนะครับรอบเย็นนะครับ เจแปน เอ็มไพเลอร์นะครับก็จะเป็นด้านนะครับเซเรโซนะครับโอซากะนะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับพบกับด้านโชนันเบลเมเล่นะครับต้องบอกว่าฟุตบอลคู่นี้เป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางกันเหลือเกินนะครับเจอกันทีไรครับนะโอซาก้าก็จะเฉือนชนะด้านโชนันเบลเมเล่ได้ตลอดนะครับนะและต้องพูดเลยว่าเจ้าบ้านช่วงนี้นะครับโอซาก้าเองเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินนะครับสามเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองชนะมาสามเกมรวดนะครับอีกฝ่ายนะฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยอย่างโชนันเบลเมเล่ครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งช่วงหลังของโชนันเบลเมเล่เองนะครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับชนะแค่เกมเดียวเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันและกำแพงในการเปิดมาวันนี้ค่อนข้างที่จะดีเหลือเกินนะครับมีการปรับอะไรขึ้นเล็กน้อยเนาะวันนี้นะครับขอให้เลือกเชียร์นะครับเจ้าบ้านอย่างโอซาก้าได้เลยครับเชื่อว่าเล่นในบ้านวันนี้น่าจะเฉือนชนะด้านโชนันเบลมาเล่ได้แน่นอนนะครับรับรองว่าตัวนี้สดชื่นกันแน่นอนนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปที่ด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกแล้วเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับก็จะเป็นด้านโมนะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับพบกับด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับซึ่งบอกเลยว่าคู่นี้เจอกันมายกแรกนะครับเป็น เอช เจ เค ที่เฉือนชนะด้านโมไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่วันนี้นะครับโมกลับมาเล่นในบ้านแล้วโมในบ้านเนี่ยมันฟอร์มดีเหลือเกินนะครับนะโมในบ้านเนี่ยผมพูดได้เลยว่าหกเกมหลังสุดเนี่ยมันชนะมารวดเลยนะครับนะส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิช่วงหลังเนี่ยฟอร์มก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย เอช เจ เค ก็ทำผลงานได้ดีเหลือเกินครับถ้ามองจากเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ยคู่นี้ฟอร์มสูสีกันมากครับแต่ถ้ามองจากความได้เปรียบวันนี้อาจจะเป็นโมค่อนข้างได้เปรียบกว่าและแฮนดิแคปของโมในการเปิดมาวันนี้ค่อนข้างที่จะดีเหลือเกินนะครับแล้วก็มีการปรับอะไรขึ้นถึงนะครับหนึ่งช่วงตัวควบสองเลยด้วยซ้ำนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านโมเองเนี่ยชนะแน่นอนครับแต่ไม่คิดว่าจะชนะเกินสองประตูนะครับวันนี้ให้ลองครับด้านทีมเยือนอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิได้เลยครับนะส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปที่ฟุตบอลนะครับกระชับมิตรหรือว่าเกมอุ่นเครื่องนั่นเองนะครับเป็นอาร์เซนอลนะครับวันนี้พบกับด้านโมนาโกนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยลงเล่นเกมกระชับมิตรเนี่ยไปถึงสี่เกมแล้วนะครับแล้วสี่เกมที่พวกเขาลงเล่นเนี่ยเจอแต่ทีมใหญ่ๆมันทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาในนัดที่ผ่านมาพลิกชนะเนี่ยที่ห้าประตูต่อสามเลยด้วยกันนะครับส่วนด้านโมนาโกนะครับลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเนี่ยไปถึงหกเกมนะครับซึ่งหกเกมที่พวกเขาอุ่นเครื่องนั้นชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองเกมแล้วเกมล่าสุดนะครับโมนาโกเนี่ยไปแพ้เจนัวมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้ามองจากเทคนิคการเล่นนะครับหรือว่าภาษีของนักเตะนะครับแฮนดิแคปในการเปิดมาเองเนี่ยวันนี้ต้องพูดเลยว่าเอียงนะครับอย่างอาร์เซนอลหน้าเดียวเต็มๆเลยครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลวันนี้นะครับชนะแน่นอนนะครับหนึ่งลูกคิดว่าเม็ดสองเนี่ยไปลุ้นดีกว่าครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเลือกเชียร์ อย่างอาร์เซนอลได้เลยครับสามคู่วันนี้ก็เอาไปจัดหนักใส่เต็มได้เลยครับหน้าก็มองที่ด้านนะครับหน้าตัวแรกเนี่ยโอซาก้านะครับบอลไวแต่เวลาห้าโมงเย็นนะครับส่วนตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยก็ให้ลองอย่าง เอช เค เฮลซิงกิแล้วก็ไปอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับรับรองว่าสามคู่นี้นะครับอิ่มแน่ทำแม่ไม่ว่าเลยครับส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดในทางดีๆเนาะก็ปัดขวาไปที่หน้าช่องได้เลยครับถ้าใครที่จำหน้าตาผมได้อยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันขอทุกท่านวันนี้ดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ